โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2568 ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 10 ปีมะเส็ง ตรงกับวันสืบ นาคะเสถียร คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณอาจรู้สึกอยากทำงานที่มีคุณค่าทางใจ มากกว่างานที่เน้นผลตอบแทนเพียงอย่างเดียว คุณจะโดดเด่น และมีความต้องการใช้ศักยภาพด้านความเห็นอกเห็นใจเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ลองพิจารณาว่าคุณกำลังทำงานที่ตรงกับตัวตนหรือไม่ หากไม่ใช่ อาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนเส้นทางอาชีพอีกครั้ง หรือเพิ่มบทบาทในสิ่งที่คุณหลงไหล ควบคู่กับงานหลักเพื่อเติมพลังใจ การเงิน โชคทางการเงินของคุณโดดเด่น การเสี่ยงจะให้โชคอย่างดี ชีวิตทางการเงิน มีเกณฑ์ที่จะพลิกผันแบบหน้ามือเป็นหลังมือ วันนี้ถือเป็นวันดีในการซื้อของชิ้นใหญ่ การลงทุน ค้าขายก็มีเกณฑ์ขายได้กำไรสูงแบบคาดไม่ถึง ความรักและครอบครัว คนโสด มีแนวโน้มจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ความสัมพันธ์นี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ยังต้องดูท่าที และเรียนรู้กันต่อไป คนมีคู่ จะมีช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างอยากพิสูจน์ความตั้งใจ ความรักจึงต้องใช้ความกล้าในการพูด เปิดใจ และลงมือทำบางอย่างเพื่อกันและกันอย่างจริงใจ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยม การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 12 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่ทำอยู่เริ่มมั่นคงขึ้น ทิศทางที่คุณดำเนินมาทางการงาน เริ่มเห็นชัดถึงจุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จ วันนี้เหมาะแก่การเปิดกิจการใหม่ หรือเริ่มต้นงานใหม่ หากคุณทำธุรกิจส่งออก งานโรงแรม การงานของคุณจะก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด การเงิน คุณอาจกำลังนอนไม่หลับเพราะเรื่องการเงิน รายจ่ายที่ไม่คาดคิด อาจโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ความจริงแล้ว สถานการณ์อาจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใจคุณกังวล อย่ารีบตัดสินใจทางการเงินในสภาวะเครียด ให้เวลากับการตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน ความรักและครอบครัว คนมีคู่ ระวังการคิดไม่ซื่อ การถูกสวมเขา ยิ่งหากเป็นคู่ที่มีเรื่องระหองระแหง ก็มีเกณฑ์ที่จะมาถึงจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์ได้มาก ส่วนคนโสด อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ระวังถูกหลอก หรือกลายเป็นมือที่สามอย่างไม่รู้ตัว สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณมีความคิดใหม่ๆ รู้จักปรับตัวในงาน ปรับเปลี่ยนธุรกิจและการดำเนินงานไปตามสถานการณ์ ทำให้มีความก้าวหน้ากว่าคู่แข่ง งานที่ต้องเดินทาง ออกนอกสถานที่ ติดต่อสื่อสารกับต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ จะก้าวหน้าโดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน การวางตัวแบบผู้นำ ส่งผลให้คนรอบข้างเชื่อมั่นในคุณมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณต้องเป็นคนตัดสินใจเรื่องการเงินในครอบครัวหรือองค์กร หากไม่จัดสมดุลให้ดี คุณอาจแบกรับภาระมากเกินไป ควรวางกรอบชัดเจนว่า เรื่องใดที่คุณควรจัดการ และเรื่องใดที่ควรให้คนอื่นร่วมรับผิดชอบ อย่าพยายามจัดการทุกอย่างเพียงลำพัง ความรักและครอบครัว วันนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทางที่ดี เช่น อาจจะได้แต่งงานกับคนที่ร่ำรวยและจริงใจ ได้รับมรดกจากครอบครัวจำนวนมาก หรือได้ท่องเที่ยวกับคนรัก ครอบครัว ในสถานที่ที่ฝันไว้ คนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทางไกล สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ความเถนตรงและซื่อสัตย์ของคุณจะทำให้คุณโดดเด่น และก้าวหน้าในอาชีพการงาน ให้ใช้ความสามารถในการตัดสินใจ การใช้เหตุผลที่ตรงไปตรงมา เพื่อเดินไปให้ถึงจุดหมายของงาน คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน การเงิน การเงินจะได้มาจากมิตรภาพในระหว่างคู่ค้า การช่วยเหลือกันของเพื่อนร่วมงาน คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินจากค่านายหน้า หรือการทำธุรกิจแบบจับเสือมือเปล่า ก็จะทำเงินได้มากและโดดเด่น เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคนรัก จะคอยช่วยเหลือคุณในด้านการเงินอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนโสด มีแนวโน้มจะมีความสุขกับชีวิตโสดมากขึ้น หากมีคนเข้ามาในวันนี้ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เร่งรีบ เกิดจากความเข้าใจกันอย่างเป็นธรรมชาติ คนมีคู่ ควรใช้เวลานี้หันมาดูแลกันในเรื่องเล็กๆที่อาจมองข้าม แม้ไม่มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้น แต่ความรักก็จะมั่นคงขึ้น จากการใส่ใจในความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างสม่ำเสมอ สีมงคล สีเขียว เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกอยากเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานให้มีความสุข และความสบายใจมากขึ้น คุณปรารถนาที่จะทำงานด้วยแรงบันดาลใจ มากกว่าทำเพราะหน้าที่ หากมีโอกาสเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในองค์กร เช่น ปรับตารางเวลา หรือปรับบทบาทการทำงาน ควรเสนอด้วยท่าทีสุภาพและชัดเจน คุณจะได้รับการสนับสนุน หากมีเหตุผลที่น่าเชื่อถือและอ่อนโยนพอ การเงิน งานที่เกี่ยวกับการเทรนนิ่ง การสอน การพัฒนาองค์กร นักพยากรณ์ ดูฮวงจุ้ย จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ รายได้มีเข้ามาต่อเนื่อง มีโชคทางการเงิน ทั้งการหมุนเงินอย่างคล่องมือ คุณจะมีลางสังหรณ์ที่ดีในเรื่องการเงิน ลงทุนได้ถูกที่ถูกเวลา ความรักและครอบครัว ความสัมพันธ์ที่เกิดในวันนี้จะยังคงไม่แน่นอน คุณไม่แน่ใจว่าเขาจริงใจกับคุณหรือไม่ วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ แต่มักจะเป็นเสน่ห์ที่ดูลึกลับ ทำให้ใครที่อยากจะเข้าหาคุณ จะยังไม่แน่ใจ คนมีคู่ ระวังมือที่สามจะมาทำให้รักร้าวฉานได้ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง เวลามงคล 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานการเงิน บัญชี จะโดดเด่นดีมาก คุณจะละเอียดถี่ถ้วนในการทำงาน และทำงานได้ดี คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือขายอาหาร ทำงานฝีมือ ก็มักจะหวงวิชา กลัวจะโดนตัดหน้าเอาความดีความชอบ ทำให้อาจโดนเขม่นได้ การเงิน ความมั่นคงทางการเงินของคุณจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการประสานผลประโยชน์ เช่น การหารายได้ร่วมกับคนอื่น หรือแบ่งค่าใช้จ่ายกับคนในบ้าน เพิ่มความร่วมมือ และการวางแผนร่วมกันในครอบครัวหรือหุ้นส่วน คุณจะสามารถประคับประคองสถานการณ์ทางการเงินได้ดี หากไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆมากเกินไป ความรักและครอบครัว ความรักของคนมีคู่จะติดขัดเพราะปัญหาจากผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอิทธิพลต่อคุณและคนรักที่มักจะไม่ชอบใจ และขัดขวางความสัมพันธ์ไม่ให้เดินต่อไปได้ ซึ่งต้องหาสาเหตุ และค่อยๆแก้ไขด้วยการใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ คนโสด อย่าคิดจะตกลงปลงใจในวันนี้ เพราะปัญหาจะตามมา ควรรอจังหวะที่เหมาะสมกว่านี้ สีมงคล สีเขียว เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี เวลามงคล 12 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน การงานของคุณกำลังเริ่มมั่นคงขึ้น บางคนจะได้งานใหม่ที่มั่นคงมากกว่าเดิม วันนี้คุณจะใช้ความฉลาดเฉลียวของคุณ เอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่แย่ๆ บางคนสามารถเปลี่ยนจากเรื่องร้ายให้เป็นคุณกับตนเองได้ วันนี้คุณรู้ทันผู้อื่น และโดดเด่นในงานที่ทำอย่างชัดเจน การเงิน การเงินวันนี้มีแนวโน้มมั่นคงขึ้น คุณอาจได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุน หรือสะสมมา เงินทองที่ได้ไม่เพียงแต่ใช้จ่าย แต่ยังเป็นรากฐานที่มั่นคงให้ชีวิต เหมาะแก่การวางแผนเพื่อครอบครัวและอนาคต อย่างไรก็ตาม อย่าลืมแบ่งปัน หรือช่วยเหลือคนรอบข้าง เพราะการให้จะสร้างพลังบวก และความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ความรักและครอบครัว โดยบุคลิกที่เป็นตัวของตัวเอง มีเสน่ห์และสง่างามของคุณทำให้วันนี้คุณจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ คุณดูแลภาพลักษณ์เป็นอย่างดี คนโสด จะมีคนที่มีอายุมากกว่ามาสนใจ ส่วนคนมีคู่ คุณจะต้องการความสนใจจากคนรักมากเป็นพิเศษ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวารและชัยชนะ เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงาน หรือทำหน้าที่เป็นตัวกลางจะโดดเด่น จะมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ชัดเจน คุณจะเป็นผู้ที่ทำให้หลายฝ่ายประสานผลประโยชน์กันได้ลงตัว การให้คำแนะนำหรือแบ่งปันประสบการณ์เก่า จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ทางอาชีพ อย่ากลัวที่จะหยิบยื่นความรู้ให้ผู้อื่นก่อน การเงิน วันนี้ไม่ควรลงทุนใดๆทั้งสิ้น อย่าไว้ใจใครในเรื่องเงิน เพราะคุณมีเกณฑ์ถูกโกงสูง จะสูญเสียทรัพย์สินแบบไม่คาดฝัน งดการค้ำประกัน หรือการให้กู้ยืมอย่างเด็ดขาด ความรักและครอบครัว หากพบปัญหาในเรื่องครอบครัวหรือชีวิตคู่ วันนี้จะสามารถคลี่คลายลงได้ อุปสรรคปัญหาในครอบครัวกำลังจะได้รับการช่วยเหลือ และพบทางออก คนที่เคยห่างไกลกัน จะได้กลับมาพบพาน หรือได้พบกับคนที่ฝันถึงมาตลอด สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที